เรื่องที่2เป็นเรื่องการขยายการเยียวยาเกษตรกรชาวสวนลำไยปี 2563 เพิ่มอีก 160 ครัวเรือนค่ะ สืบเนื่องจากปีที่แล้วเนี่ย ชาวสวนลำไยได้รับผลกระทบจากภาวะลำไยล้นตลาดอย่างมาก ราคาสินค้าตกต่ำ รัฐบาลก็ได้ออกมาตรการที่จะให้การช่วยเหลือเยียวยาไปนะคะ โดยใช้หลักการว่าจะเยียวยาไร่ละ 2,000 บาท ครัวเรือนละไม่เกิน 25 ไร่ ซึ่งในมติคณะรัฐมนตรีเมื่อต้นปีเนี่ยก็ได้จ่ายเงินเยียวยาไปแล้ว 22,013 ครัวเรือน แต่เมื่อสำรวจอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็พบว่ามีเกษตรกรชาวสวนลำไยที่ปลูกจริงแล้วก็ได้รับความเดือดร้อนจริงที่ยังไม่ได้รับการเยียวยาอีกจำนวนหนึ่งก็คือ 160 ครัวเรือน วันนี้ครม.ก็เลยเห็นชอบที่จะ ดูแลเกษตรกรที่ตกหล่นในกลุ่มนั้นนะคะจำนวน 160 ครัวเรือนนี้ให้ได้รับการเยียวยาครบเท่ากับกลุ่มคนที่ได้รับมาก่อนหน้านั้น ซึ่งก็คือจะได้รับการเยียวยาไร่ละ 2,000 บาท ครัวเรือนละไม่เกิน 25 ไร่นะคะ แล้วก็จะโอนเงินให้กับเกษตรกรชาวสวนลำไยที่ปลูกลำไยปีช่วง 2563 เข้าบัญชีโดยตรง และในเรื่องของการจ่ายเงินเนี่ยเดิมโครงการเยียวยาเกษตรกรชาวสวนลำไยเนี่ยจะสิ้นสุดไปแล้วเมื่อ 31 มกราคม ครั้งนี้ก็จะขยายถึง 30 เมษายน เพื่อให้การดำเนินการจ่ายเงินให้แก่เกษตรกรครบถ้วนสมบูรณ์ค่ะสำหรับงบประมาณนั้นก็จะอยู่ภายใต้กรอบวงเงินเดิมนะคะ ที่ได้จัดสรรไว้แล้วก็คือ 3,440 ล้านบาทค่ะ เรื่องสุดท้ายค่ะ